อยู่แล้ว
แล้วก็ทีมช้างเผือกนะคะ เข้าไปรอบชิงอ่ะ
นักกีฬาของทั้งสองทีมนะครับก็ได้ลงวอร์มร่างกายกันอยู่ที่สนามนะครับ
อาริอัน
ก็ลงวอร์มร่างกายนะครับประมาณสักประมาณ5 นาทีนะครับเราก็จะทำการ
อาริอัน
เปิดตัว
เขียวด
ลงสู่สนามนะครับทางด้าน
ถูกดีแม่มาลี
ฝั่งขวานะครับหรือว่าทางใต้
สีแดงนะคะ
นะครับ ของเต็นท์ดำเนินการ
ตอนนี้ก็กำลังวอร์มค่ะแต่ละทีม หาหน้าที่ลงสนามค่ะ อนุญาตค่ะ ทีมอาริอันนี่มาจากไหนคะ
กาฬสินธุ์ครับในเมืองกาฬสินธุ์
อำเภอเมืองเหรอคะ
ครับผมอำเภอเมืองครับ
ขอบคุณค่ะ
นับเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับการแข่งขัน ฟุตบอล7คน ภูโนคัพครั้งที่1คู่ที่3ในรอบ8ทีมสุดท้าย ระหว่างทีมถูกดี แม่นารี มาในชุดสีแดงกางเกงสีดำพบกับทีมอาริอันประกันชีวิตมาในชุดสีเขียวดำ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมเดินลงสู่สนามด้วยครับ นักกีฬาทั้งสองทีมก็ได้เดินทางเข้าสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำความเคารพประธาน ก็จะได้ทำการเสี่ยงทายนะครับ ว่าทีมไหนจะได้เขียนลูกเริ่มเล่นนะครับหรือว่าจะเลือกแดน ระหว่างทีมถูกดีแม่นารีและก็อาริอันประกันชีวิต อาริอันก็ หอมบอลอยู่นะครับ ทางกราบขวาถ่ายบอลขึ้นไปลูกนี้ อยู่ที่มุมธง ลูกนี้นะครับถูกดีแม่นารีสกัดออกด้านหลังนะครับก็ได้เตะมุมอาริอัน ก็ยังคงเป็นบอลของอาริอันประกันชีวิตนะครับล็อกหลบลูกนี้โดนสกัดไว้ด้วยกองหลัง แล้วก็กระชอกมาโดนอาริอันออกด้านหลังไปนะครับก็ได้เป็นลูกเตะจากเขตโทษขึ้นมา ทำเกมขึ้นมาทางด้านกราบซ้ายครับอาริอันจ่ายเข้ากลางโดนสกัดไว้ด้วยกองหลังของถูกดี ถูกดีแม่นารีตัดบอลมาได้ตรงนี้ ยังโดนสกัดไว้ด้วยอาริอัน บอลกลุ่มคลิกอยู่ที่ตรงกลางถ่ายบอลกลับคืนมาหามือประตูครับอาริอันประกันชีวิต ทำเกมบุกขึ้นมาครับอาริอันทางด้านซ้าย ถ่ายบอลข้ามฝั่งมา จับบอลไม่ได้ ลูกนี้ออกไป บอลยาวเกิน เอาละครับถูกดีทำเกมขึ้นมาโอ้สาดยาวลูกนี้ไปถึงมือประตูของอาริอันประกันชีวิต โอ้ลูกนี้ถูกดีครับทำบอลขึ้นมา3-1โอ้ย ยิงลูกนี้
เกือบได้ค่ะ เกือบได้
โอ้ สุยอีกแล้วครับสุยอีกแล้ว <laughs> ไอ้ยังยิ่งแห้งไป แต่เบาๆออกด้านข้างนะครับก็ยัง 0-0โอ้โหโอฮาน่ามาเองด้วยนะครับผม <laughs> ยังมีโอฮาน่านะครับของอาริอันนะครับมือประตูสั่งตรงมาจากแมนยู แข่งเสร็จเมื่อคืนลงเครื่องมาเลยนะครับโกโบต้านะครับไปรับถึงที่ ลูกนี้ถูกดีครับแม่นารียิงลูกนี้ยังโดนโอฮาน่าเซฟไปได้ ถูกพลิกครับ ลูกนี้เป็นลูกฟาวนะครับในกรอบเขตโทษนะครับ
ใครจุดโทษ
ปล่อยว่าแล้วขาขวากับขาซ้ายเจ้าพอสามัคคีกัน <laughs> อาริอันประกันชีวิตยังได้บอลอยู่ โดนเจ้ารถถังสกัดไว้ได้ โอ้ลูกนี้นะครับสกีทางด้านหลังไม่เป็นไรนะครับขอโทษขอโพยกันนะครับมีการกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดานะครับของเกมกีฬาให้อภัยกัน ถูกดีเล่นบอลเร็วครับกรรมการยังไม่อนุญาตให้เล่น ครับฟุตบอลยังไม่ต้องจุด หรือฟุตบอลยังไม่ยิ่งนะครับ มาแล้วครับผม ถูกดีแม่ดีทำเกมบุกขึ้นมาอีกทียังโดนสกัดไปด้วยอาริอัน แต่ได้โต้กลับเร็ว แต่เพื่อนยังไม่เติมนะครับยังขึ้นกราบซ้ายเหมือนเดิม นะครับถ่ายบอลมา ตรงกรอบเขตโทษโอ้โห รถถังเจอกับรถ3ล้ออีกรอบหนึ่ง เกมขึ้นมาอีกครับอาริอัน ตรงกลางสนามถ่ายบอลมายังล็อกอยู่ตรงนี้ ออกไปทางด้านซ้าย
ออกค่ะ
ถูกดีจะได้เตะบอลขึ้นมาจากกรอบเขตโทษถ่ายบอลมาทางด้านฝั่งซ้ายนะครับเบอร์11โยนบอลยาวลูกนี้โอ้ยมง ไม่โดนนะครับมือตูยังเซฟไม่ได้อ้าว โอ้โห
โอ้ยเกือบแล้วค่ะเกือบแล้ว
บอกแล้วครับใช้เท้าดีครับโอฮาน่านะครับมาเอง ขันยิ่งสูงยิ่งโลดได้ว่าก่อนก่อยเซฟหลุยอยู่แต่ว่าเตะต่ำบอลผ่านขาข่อยดอก อาริอันครับทำเกมขึ้นมาที่กลางสนาม ถ่ายออกไปทางด้านซ้าย เข้ามากลางสนามอีก โต้กลับอีกแล้วครับถูกดีแม่นารี
อุ้ย
ลูกนี้ได้บอลครับ
ได้ปะนี่
โอ้ยิงลูกนี้ยังโดนกองหลังสกัดไว้ได้
ออกไป
อาริอันประกันชีวิตถูกบอลมาให้โอฮาน่า จ่ายออกไปทางด้านซ้าย
อุ้ยแดดมา
ทีมอาริอันนะครับ โดนตัดมาด้วยคุณแม่ถูกดี1-1กับมือประตูโอ้โหยังใช้เท้าสกัดไว้ได้อีกหนึ่งรอบโอ้โห ถือว่าเหนียวจริงๆนะครับมือประตูของอาริอัน ครับ เดินทางมาแข่งขันในรอบนี้ด้วยสัญญายืมตัวนะครับจากแมนเชสเตอร์ แข่งเสร็จขึ้นเครื่องเลยทันทีนะครับก็ทำเกมบุกขึ้น เรียกได้ว่า มีผู้เล่นถึง7คนนะครับของอาริอันนะครับ ถือว่าได้เปรียบนะครับเพราะว่ามือประตูก็ใช้เท้าได้อย่างคล่องแคล่วอาริอันนะครับทำเกมบุกขึ้นมา ทาง จ่ายไปทางด้านกับซ้าย ถูกดีจะได้ทำเกมโต้กลับอีกรอบหนึ่งนะครับลูกนี้มองเพื่อน แล้วก็ล็อกโดนโนฮาน่าสกัดไว้อีกหนึ่งรอบโอ้โห โอ้ โทษนะครับขอโทษครับผม
โอ้ โดนเต็มเต็มเลยนะ
ใจเย็นนะครับใจเย็นขอโทษกันครับขอโทษกันครับ ขอโทษกระทั่งครับ ครับขอโทษขอโพยกันนะครับก็เป็น เพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะครับ ในเกมกีฬาก็จะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับแต่ก็ ให้อภัยกันนะครับ
เสมออยู่0-0อยู่แล้วค่ะ
ลูกนี้จานผู้ตัดสินก็เป่าเป็นรูปฟาวล์นะครับทางด้านอาริอันก็ได้ทำเกมบุกขึ้นไป ครองบอลนะครับ อาริอัน ถ่ายบอลทางกับขวายิงไกลลูกนี้ก็ ออกด้านข้าง หลังตะข่าย นะครับก็มีอาการบาดเจ็บนะครับของทีมถูกดีแม่นารีก็ได้เปลี่ยนตัวนะครับ
มีการเปลี่ยนตัวค่ะ เป็นเบอร์30 ลงแทนค่ะ
เบอร์ 62 ออกนะครับแล้วก็ส่ง เบอร์ 30 เข้าไป อย่างของบอลนะครับถูกดีแม่นารีทำเกมบุกขึ้นมาทางกลางสนาม ลูกนี้ล็อกบอลอยู่ ยังได้บอลพายไว้ให้เพื่อนสับลูกนี้โอ้โห
โอ้ย
ผ่านโอฮาน่าแต่ยังเหลือ
แต่มุมจากถูกดีแม่นารีค่ะ
จ่ายบอลเข้าไปด้านใน ทางฝั่ง แต่ยังของบอลอยู่ อ้าวลูกนี้จะได้ทำเกมบุกสวนขึ้นมานะครับอาริอัน
บุกสวนแล้วค่ะอาริอัน
ทางด้านกาบขวายังรอเพื่อนอยู่ จ่ายบอลเข้าไปตรงกลางสนามยิงลูกนี้โอ้
โอ
ยกึ่ง
้ เปลี่ยนตัวค่ะ
บอลยังเป็นของอาริอัน อยู่ทางด้านกลางสนามถ่ายไปทางด้านซ้าย ทำเกมขึ้นมาทางด้านกลับขวาครับอาริอันประกันชีวิต
ออกไปค่ะ
เปิดบอลลูกนี้ยังติดกองหลัง ของถูกดีแม่นารี บอลอยู่ตรงกลางครับ จ่ายย้อนหลังไปที่โอฮานะครับยังของบอลได้อยู่เลี้ยงขึ้นไปลูกนี้โอ้โหจ่ายออกมากองหลังเอาแล้วก็เป็นบอลโต้กลับของถูกดีแม่นารีดูจะทำสกอร์ได้ไหมโอ้โห โอฮาน่ายังสกัดไว้ได้อีก โอ้โห ถือว่าเหนียวนะครับมือตู เอาจริงลูกนี้โอ้โห โอ้ลูกนี้นะครับอาจารย์พุทธศิลป์เป่าเป็นลูกจุดโทษนะครับ บอลโดนแขนนะครับโดนแขนของ ทางฝั่งถูกดีแม่นารีนะครับ อาจารย์ก็ใช้ดุลพินิจ เป็นอย่างดีแล้ว
ลูกจุดโทษของทีมอาริอันนะคะ
ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับผม
เข้า อาริอัน
ก็ส่งผลให้ทีมอาริอันประกันชีวิตนะครับซึ่งได้ลูกจุดโทษนะครับจากการทำฟาวล์ของจุดีแม่นาลีนะครับส่งผลให้อาริอันประกันชีวิตขึ้นนำไป1-0ก็ยังมีเวลานะครับสำหรับถูกดีแม่นารีนะครับที่จะ ทำสกอร์ตีเสมอ เข้ามาตรงกลาง จ่ายบอลขึ้นไปทางด้านกลับขวา ลูกนี้ล็อกบอลเข้าไป ยังได้บอลอยู่ยิงลูกนี้เบาๆนะครับโดนสกัดไว้ด้วยกองหลัง
ได้ปะ
จะสวนกลับ โอ้
โอ้
จบลงนะครับเกมสำหรับถูกดีแม่นารีแล้วก็ ในเวลาครึ่งแรกนะครับก็ผลสกอร์
ครึ่งแหละ
อาริอันประกันชีวิตนะครับขึ้นนำถูกดีแม่นารีนะครับด้วยสกอร์1-0ก็ยังมีเวลานะครับฝั่งซ้ายนะครับของเต้นอำนวยการนะครับ ทำเกมบุกไปยังฝั่งขวา
มันบ่เห็นน่ะมันอยู่ไกลมันบ่เห็นหยังบ่เห็นเขตเห็นแดน
ครู่ว่า ฟ้าวบอกเลยว่ามึงว่าเป็นหรอจังอันไหนมันฟ้าว มึงเป็นตะลูกเขา
เงือดหลาย
ยังว่ามึงว่าเป็นเนาะ
เดี๋ยวถามลูกนี่
แต่ลูกเริ่มเล่นนะครับบอลหนึ่งก็ยังเป็นของทุกดีอยู่
โอ้ยเดี๋ยวมันไข่บอลอีหยังนี่เอาถ่ายไปเขาเบิ่งของเขาไปว่าแต่
เคาะบอลออกมาลูกนี้ทางด้านฝั่งขวา โดนบอลไกลโดนสกัดไว้ได้นะครับสำหรับกองกลางของอาริอันถ่ายบอลออกทางด้านกาบขวา ก็ยังเคาะบอลให้เพื่อน ข้ามฝั่งมาทางฝั่งซ้าย ส่งบอลขึ้นไปที่โอฮาน่า โอฮาน่ายังล็อกบอลอยู่แล้วก็จ่ายไปเพื่อนทางด้านขวา
เขา
อาริอันประกันชีวิตนะครับก็ยังของบอลโอ้โหลูกนี้ล็อกลง จ่ายไปทางด้านกับขวาทำเกมบุกขึ้นมากับอาริอันล็อกลงลูกนี้ยิงลูกโอ้โห
เอาเข้าไปแล้วโอ้
ชน เสาด้านในนะครับก็ส่งผลให้นำลูกเข้าไปสู่ตุ้มตะข่าย
อาเรียนเข้าไปแล้ว เราต้องไปญี่ปุ่นมาเห็น
นะครับ ทำให้อาริอันประกันชีวิตขึ้นนำไป2-0 ถูดีแม่นาลีนะครับถ่ายบอลมาทางด้านกลับขวา บอลเข้าไปตรงกลาง อยู่นี้คุกคีกันอยู่ที่กลางสนามยังเป็นบอลของทุกดีแม่นาลีนะครับ อาจารย์ผู้ตัดสินปล่อยให้เป็นลูกได้เปรียบ บอลทางฝั่งซ้ายโอ้โหสกัดลูกนี้
สกัดออก
ก็ยังได้เตะมุมนะครับ ถูกดีแม่นารี มีการเปลี่ยนตัวนะครับสำหรับอาริอันก็เรียกได้ว่าพักตัวนะครับเพื่อ ต่อสู้ในรอบต่อไปนะครับถูกดีแม่นาดียิงลูกนี้โอ้โหรับกระชอกคอยบอกแล้วจะเตะใส่มือขอยโอหน้าว่านะครับ
สวยสวยค่ะ รับสวย
เตะใส่มือรับกระชอกนะครับเตะใส่ขาอาริอัน บอลยังอยู่ตรงกลางสนาม ยังครองบอลนะครับ ล็อกหลบอีกแล้วโอ้โห
โอ้
เหลืองหลบสองคน <laughs> หัวหน้าก็ยังมั่นใจในฝีเท้าของตัวเองนะครับถ่ายมาด้านกลับขวาครับอาริอันโดนสกัด
มือประตูเก่งอ่ะ
บอลโต้กลับกับของถูกดี ถูกดี อยู่ด้านซ้าย ก็ยังครองบอล โอ้โหหลบแบบดิจิตอล <laughs> ยังได้บอลนะครับถูกดีแม่นาลีถ่ายบอลมาทางด้านฝั่งขวาของสนาม ลูกนี้ใจบอล โดนสกัดไว้ โดยอาริอันประกันชีวิตนะครับ อยู่ฝั่งซ้าย โยนบอลยาวนะครับข้ามฝั่งโอ้โหจับบอลลงนิ่งมากนะว่าทักษะดี บอลไปที่มือรักษาประตู
อ๋อ โอ้
ชีวิตขึ้นนำ2-0นะครับนำ
อาริอันนำ 2-0 ค่ะ
ถูกดีแม่นารีอยู่ ยังเป็นบอลของอาริอัน ลูกนี้ถ่ายบอลออกทางด้านฝั่งขวา บอลมาที่ผู้รักษาประตู อาริอันได้บอล ถ่ายบอลออกมาทางด้านฝั่งซ้าย ยังครองบอลอยู่ อาริอันประกันชีวิต คืนบอลไว้ที่ตรงกลาง นะครับ ลูกนี้แย่งกันบอลอยู่อาริอันได้บอลถ่ายบอลเข้าไปที่ตรงกลางยิงอีกทีโอ้โหโดนเซฟไม่ได้ ก็ยังถือว่ายังเหนียวนะครับช่วยทีมไม่ให้เสียลูกที่3ไปได้นะครับถูกดีแต่อาริอันก็ยังทำเกมบุกขึ้นมาอีก ทางด้านฝั่งขวาถ่ายบอลเข้ามาตรงกลาง ก็ยังครองบอลอย่างเหนียวแน่น ถ่ายออกมาทางด้านซ้ายเลี้ยงลบเข้าไปตรงกลาง คืนบอลทางด้านขวา นะครับมองหาเพื่อนแล้วถ่ายบอลเข้ามาตรงกลางลูกนี้จะได้ยิงหรือไม่ได้ยิงนะครับถูกดีไม่น่าเลยสกัดด้านหลังไม่ได้ ปล่อยบอลไปถึงโอฮาน่า เกมบุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
รอเปลี่ยนตัวค่ะ
อาริอันประกันชีวิตถ่ายบอลไปทางด้านฝั่งขวาของมุมธง ลูกนี้ยิงไกลโอ้โหยังใช้เท้าสกัดไว้ได้นะครับสำหรับมือประตูของถูกดี ลูกนี้ก่อฟาวล์บอลมาตรงกลาง ตัดบอลไม่ได้นะครับสำหรับอาริอัน ลูกนี้เป็นการเข้าสกัดทางด้านหลังนะครับก็ ส่งมาทางด้านหน้านะครับอาริอันทำเกมบุกขึ้นมา ก็ยังครองบอลได้อยู่ทางด้านฝั่งขวา มองหาเพื่อน เกาะบอลกันไปมานะครับเพราะว่า เป็นความได้เปรียบ ขึ้นนำไป2-0ถ่ายบอลออกมาทางด้านซ้ายไม่ถึงนะครับโดนสกัดไว้ด้วยของกองหลังแม่นารี ปล่อยบอลถึงมือประตู ครับเก็บขึ้นมาอีกรอบครับอาริอัน ถูกดีแย่งบอลมาได้ครับลูกนี้ถ่ายบอลมาทางด้านฝั่งซ้าย จะทำเกมบุก ยัง ครองบอลอยู่ แทงบอลเข้าตรงกลางถูกดีแม่นารีนะครับถ่ายบอลกลับมา ก็ยังครองบอลนะครับถูกดีแม่นารีถ่ายเข้าไปตรงกลางตรงนี้เอาเพื่อนซ้อนโอ้ยไม่ผ่านโอฮาน่านะครับเซฟได้ลูกนี้ไว้ได้นะครับ
ย ค่ะสวยตลอดมือประตู
ไม่ทราบว่าลูกนี้โอ้คลุกคลิกอยู่ที่กรอบเขตโทษนะครับอาริอันยังครองบอลอยู่ โอ้ ยังแย่งบอลกันอยู่นะครับอาริอันยังครองบอล ถ่ายบอลออกไปทางด้านฝั่งขวา ถ่ายเข้ามาตรงมุมธง โดนสกัดไว้ได้โดยกองหลังของถูกดีจะทำเกมบุกเร็วนะครับถูกดีแม่นารี2-1ยิงลูกนี้โอ้ยบอกเลย
บ่ได้
อาทุโอ้ยและโต้กลับเร็วนะครับ
โอ้ยออกค่ะ
อาริอันทำเกมบุกขึ้นมาอีก ถ่ายบอลมาทางด้านฝั่งซ้าย ดูโอ้ยหลอยยิงครับลูกนี้หลอยนะครับแต่ก็ยิงออกข้างไป เตะลูกนิ่งโยนเข้าไป ในกรอบเขตโทษ โยนบอลยาวลูกนี้
โอ้ไปไกลเลยยาวจริงๆ
ข้ามตะข่าย เป็นการเปลี่ยนตัวนะครับถูกดีแม่นาลี ใช้เบอร์11ออกนะครับส่งเบอร์3เข้าไป อาริอันก็ยังครองบอลอยู่นะครับยังได้ของบอลต่อเนื่อง ทางด้านฝั่งขวา ของสนามถ่ายบอลเข้ามาตรงกลาง จ่ายเข้ามาด้านซ้าย โอกาสให้เพื่อนตรงนี้เคาะบอลกันที่หน้าเขตโทษ
ได้ปะเนี่ย
กองหลังแน่นนะครับถ่ายกลับด้านหลัง ผักอกลูกนี้ก็ถึงมือประตูของถูกดี จะได้ทำเกมสวนกลับขึ้นมาเร็วนะครับทางด้านตรงกลางสนาม สกัดไม่ได้ บอลยังอยู่ทาง ฝั่งซ้ายของสนามนะครับ สำหรับวันนั้นลูกนี้ฟาวล์นะครับมีการ สกัดทางด้านหลัง ถูกดีไหมนาลี โอ้บอลหลุดไปถึงมือประตูเรือนประกันชีวิต ก็ยังครองบอลอยู่ตรงกลางเอาพายมาทางด้านซ้ายของมุมธง ยังล็อกบอลอยู่นะครับเรือนประกันชีวิต
เบอร์ 5ล็อกบอลค่ะ
ก็เกาะบอลกันไปมานะครับกลุ่มความได้เปรียบ นะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมก็นำ2โอ้เลยยิงเลยครับลูกนี้
โอ้ย
เหรียญประกันชีวิตนะครับจะทำเกมโต้กลับขึ้นมา จ่ายมาทางด้านกราบซ้าย เบอร์44นะครับจ่ายบอลคืนให้เพื่อนเบอร์5นะครับ ลูกนี้แทงจ่ายโอ้ทะลุโอ้โหเน่งๆครับลูกนี้บอลชนเสากระดอนกลับมาสู่หน้าของอาริยันประกันชีวิตก็ยัง นะครับอาริยันประกันชีวิต ถูกดีลูกนี้ได้ยิงบอลลูกนี้ก็ออกด้านหลังไป ก็ยังทำเกมบุกนะครับอาริอันโอ้ยิงลูกนี้ชนเสา ยังไม่เข้านะครับ
ยังไม่เข้า
ยังได้บอลนะครับอาริอันยิงลูกนี้ก็ยังโดนกองหลัง
ได้อีกวะ
ของถูกดีแต่ก็ยังได้ของบอล อาริอันประกันชีวิต ได้บอลเคาะกันไปมา
หมดเวลาค่ะ
ครับ กรรมการผู้ตัดสินก็ได้เป่าจบเกมนะครับ ครบ30 นาทีนะ ระหว่างคู่ถูกดีแม่นารีนะครับได้แข่งขันกันลงไปที่เรียบร้อย ผลสรุปนะครับก็คือทีมอาริอันประกันชีวิต เอาชนะทีมถูกดีแม่นารีไปได้ด้วยสกอร์3-0ก็ส่งผล ให้ทีมอาริอันประกันชีวิตนะครับได้เข้ารอบเป็นทีมที่3นะครับ เพื่อเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบ4ทีมสุดท้าย นะครับตอนนี้ก็ได้3ทีมแล้ว เก่งมากครับ ในรอบ รองชนะเลิศนะครับก็ได้3ทีมสุดท้าย